สวัสดีครับพบกับผมครูปั๊มนะครับ หรือน้ำเพ็ชร คชเสนี สัตยารักษ์กันครับ วันนี้ครับเราจะมาเล่าเรื่องราวสิ่งที่ผมภาคภูมิใจครับ คือเรื่องราวที่ต่างประเทศครับเขาเล่ากันว่า ประเทศสยามหรือประเทศไทยของเรานั้น เราไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใครเลย เรื่องเล่านี้ครับ เป็นเรื่องเล่าของท่านนายทหารท่านหนึ่งครับ ที่ท่านมีโอกาสได้เล่าให้ผมฟัง ท่านคือพลตรีอนุสรณ์ มุสถิตครับ ท่านเล่าว่าเมื่อท่านยังเป็นนักเรียนนายร้อยอยู่ครับระดับนายร้อย ท่านได้มีโอกาสไปศึกษาดูงานครับที่องค์การสหประชาชาติไปเรียนหลักสูตรที่นั่น มีหนึ่งวิชาครับคือวิชาภูมิศาสตร์ที่เขานำมาสอนเรื่องราวให้นักเรียนในวันนั้น ท่านเล่าให้ฟังว่าก่อนจะเรียนครับก็จะมีแผนที่ต่างๆมากมายครับติดไว้ที่ผนังในห้องเรียน ทุกคนก็ไปดูครับ แต่มีอยู่แผนที่ฉบับหนึ่งครับ ที่ทุกคนไปมุงกัน แล้วก็สงสัยว่าแผนที่แผนที่นี้คืออะไร เพราะสีในแผนที่นั้นมันดูแตกต่างครับกับสีตามแผนที่อื่นๆ ทั่วไปครับแผนที่เหล่านั้นเขาจะแบ่งสีชัดเจนว่าถ้าเป็นสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนี่คือท้องทะเลครับ สีน้ำตาลคือที่ดินพื้นดิน สีเขียวคือภูเขา หรือผมอาจจะสับกันนะครับ สีเขียวกับสีน้ำตาล แต่อยู่ประมาณนี้แน่นอนครับ แต่แผนที่ที่ทุกคนไปมุงในวันนั้นครับ มีสีหลากสีแตกต่างกันเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสีเขียว สีแดง สีชมพู สีม่วง สีฟ้า สีน้ำเงิน สีขาวครับ ทุกคนก็สงสัยว่าแผนที่นี้คือแผนที่อะไร ท่านพลตรีอนุสรณ์ครับ ท่านก็ได้ไปอ่านดู ก็ลงไปอ่านดูกล่องข้อความข้างล่างครับว่า แผนที่นี้ครับคือแผนที่ที่แบ่งครับ ความเป็นเอกราชครับของประเทศเหล่านั้นคือ Independence Country ว่าประเทศนั้นประเทศนี้เป็นเมืองขึ้นของใคร ประเทศไหนไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใครบ้างพลตรีอนุสรณ์ก็อ่านดูว่าโอ้ประเทศไทยหรือประเทศสยามของเราเขาให้สีนี้ฮะเมื่อครูผู้สอนเข้ามาครับพลตรีอนุสรณ์ท่านก็ถามครูผู้สอนว่าทำไมถึงให้ประเทศของเราหรือประเทศสยามครับเป็นสีนี้ คุณครูก็ถามว่าไม่รู้เหรอว่าทำไมถึงให้ประเทศไทยเป็นสีขาวครับ สีขาวคือในกล่องหมายความว่าประเทศที่ไม่เคยเป็นเมืองขึ้นใครเลย หรือ the independence country ฝรั่งเขาก็ถามพลตรีอนุสรณ์ว่าไม่รู้จริงๆเหรอ พลตรีอนุสรณ์ว่าเท่าที่ท่านเคยร่ำเรียนมาครับในอดีตเรียนวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทย ท่านบอกว่าประเทศสยามของเรานั้นหรือประเทศไทยของเรานั้น เป็นเมืองขึ้นถึงสองครั้ง ครั้งแรกครับในสมัยของ พระเจ้าจักรพรรดิ ในสมัยของกรุงศรีอยุธยา ฝรั่งครับก็ถามว่า ในสมัยนั้น พม่าที่เข้ามายึดอำนาจเนี่ย ได้เปลี่ยนแปลงการปกครองไหม พลตรีอนุสรณ์ก็ตอบไปครับว่าไม่ได้เปลี่ยนการปกครองของสยามของเราครับ ฝรั่งก็ถามต่อครับว่า แล้วพม่า ได้เอาคนพม่าครับ มาปกครองแผ่นดินสยามหรืออยุธยาของท่านในวันนั้นไหม พลตรีอนุสรณ์ก็ไม่ตอบว่าไม่ได้เอาคนพม่ามาครับในสมัยนั้น บุเรงนองได้เชิญ ให้พระมหาธรรมราชา ขึ้นมาเป็นกษัตริย์อยุธยา ท่านฝรั่งก็ถามต่อครับว่าแล้วไหนล่ะครับเสียการเสียแผ่นดิน กฎหมายก็กฎหมายสยาม คนปกครองแผ่นดินก็เป็นพระมหากษัตริย์ของสยาม ฝรั่งก็ถามต่อว่าและครั้งที่สองที่ตอบมาล่ะถามมาว่าพูดมา ฝรั่งก็ถามต่อว่าแล้วครั้งที่สองล่ะ ที่บอกมาว่าเราเสีย พลตรีอนุสรณ์ก็ตอบไปอีกครั้งหนึ่งครับว่าเราเสียในสมัยของพระเจ้าเอกทัตครับ ฝรั่งก็ถามคำถามเดิมว่า พม่าได้เปลี่ยนแปลงการปกครองเราไหม พม่าได้เอาคนของเขามา ครองประเทศของเราไหม ในยุคนั้นครับพม่าก็ไม่ได้มาเปลี่ยนแปลงการปกครองของเราเช่นกัน และก็ยังไม่ได้ให้ใครครับมา อยู่หรือบริหารแผ่นดินอยุธยาในวันนั้น สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่ท่านตีวงล้อมออกไปได้กลับมากู้แผ่นดินครับคืน โดยที่พม่ายังไม่ได้ตั้งตัว เป็นกษัตริย์ณอยุธยาในวันนั้น ก็เข้ากับหลักเกณฑ์เดิมครับว่า เราไม่ได้เป็นเมืองขึ้นใครตามที่ฝรั่งบอก มา แล้วฝรั่งเขาก็บอกท่านอนุสรณ์ว่า จำไว้นะเด็กไทยนักเรียนไทย เราเพียง เสียส่วยครับ เสียส่วยให้กับพม่า แต่ประเทศสยามของท่าน ไม่เคยเสียอธิปไตยของชาติหรือประเทศ เลย เขาถึงให้ประเทศสยามของไทยล่ะครับเป็นสีขาวในแผนที่หรือ Independent Country ครับ นี่คือความภาคภูมิใจของผม และพลตรีอนุสรณ์ ที่นำมาเล่าและถ่ายทอดสู่ท่านฟังหวังว่าท่านคงจะภาคภูมิใจในความเป็นไทยอย่างพวกเราครับว่าประเทศไทยไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใคร วันนี้ขอขอบพระคุณมากครับพบกับผมใหม่ในครั้งต่อไป และเรามาฟังกันครับว่าครั้งต่อไปนั้นเราจะมาแลกเปลี่ยนและคุยในเรื่องอะไรกันครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ